สวัสดีค่ะ ช่อง Valun Dahla นะคะ เป็นรายการเกี่ยวกับเกษตรเชิงท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ วันนี้จะมานำเสนอ ยาสมุนไพรค่ะ ที่เหน่งใช้อยู่นะคะ เพราะว่าเหน่งเนี่ย วันนี้เวียนหัวปวดหัว วันนี้ปวดหัวค่ะ แบบคือหน้ามืด แบบไม่ปวดมากหรอกค่ะ แต่เป็นหน้ามืดอะค่ะ ก็เลยจะฝนยาทา กินนะคะ เพราะว่าเหน่งอะ คือถ้าเป็นแบบนี้ก็จะฝนยาเองอะค่ะ อันนี้เป็นยาสมุนไพรค่ะ เป็นยาสมุนไพรพวกรากไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ แบบ ก็มาฝนนะคะ อันนี้เป็นหินสำหรับ ฝนค่ะ ก็จะถูๆนะคะ จุ่มน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ถูๆวิธีการค่ะ คือเริ่มแรกน่ะ เมื่อก่อนก็ไม่รู้ คือรู้แต่น้าน่ะ มีน้าคนหนึ่งอ่ะ น้าของเรานี่แหละ ก็ ไปไหนมาไหนอ่ะ น้าเขาจะพกอาหารไปเอง เขาจะไม่ทานอาหารข้างนอกบ้านนะ เพราะว่าเขากลัวเขาแพ้ เขาบอกว่าน้าทำไมไม่กินอ่ะ อะไรเงี้ย แบบเขาก็ไม่ยอมกินข้าวนอกบ้านไง เขากลัวเขาแพ้ เพราะเขาเป็นหนักมากอะค่ะ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็กลับมาบ้าน กลับมาเยี่ยมบ้าน ก็ไปนอนบ้านน้าค่ะ เช้ามาตื่นขึ้นมานะคะ ลงมาจากข้างบน แล้วแบบหน้ามืดนะคะ เลยบอกน้าว่า น้าหน้ามืดจังเลย แบบมองอะไรไม่เห็นเลยอะไรเงี้ย น้าเลยบอกว่า อ่ะงั้นนอนก่อนนะ เดี๋ยวน้าไปนี่แป๊บนึง เดี๋ยวน้าไปหายามาให้อะไรเงี้ย ก็ น้าเขาก็ไปมาไปสักพักหนึ่ง กลับมากับขันน้ำใบโตใบหนึ่ง ก็เอาดื่ม เราก็ดื่ม ดื่มเสร็จนะคะ จากหน้ามืดมองไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย มืดไปหมดเลย พอ ดื่มเข้าไปปุ๊บอะค่ะ คือมันจะสว่างขึ้นเลย สว่างแบบ แล้วเราก็เป็นปกติเลย ไม่มีปวดหัว ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เดินได้ปกติ หลังจากนั้นก็เลยพกติดตัวค่ะ ถ้ามีอาการก็จะเอามาฝนแบบนี้ค่ะ ก็เรียกฝนยา ยาฝน นี่ก็ รากไม้ก็ฝนพอประมาณแบบกะว่ากะเอาอะค่ะ ก็ฝนไปเรื่อยๆอะค่ะ จนครบที่มีนี่นะคะ มีทั้งรากทั้งแบบลำต้นนะคะ เขาก็จะทำมาเป็นมัดๆ อันนี้เด่นก็ฝนเยอะแล้วเนี่ย เหลือแค่นี้ก็มี <laughs> ถ้าหมดก็ต้องไปขอน้าอีก ก็ไปให้น้าไปหามาให้อีก ให้ไปเอากับหมอยาอีก เนี่ยค่ะ ฝนไปเรื่อยๆจนครบ เป็นคนไม่ชอบทานยาเม็ด แล้วก็ไม่เคยเป็นอะไร ไม่เคยนอนโรงพยาบาล ไม่เคยเป็นหนักแบบนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็เลยเชื่อแบบพอเป็นปุ๊บเนี่ยค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอยู่กรุงเทพก็เป็นหนักเลย เป็นแบบ ปวดหัวอย่างหนักแล้วหน้ามืด แล้วก็ แน่นแน่นที่ลิ้นปี่อะค่ะ แน่นขึ้นมาแบบเหมือนหายใจไม่ออกเลยค่ะ เหงื่อไหลหมดเลย แล้วทีนี้เราก็ชั่งใจว่า เอ๊ะ ถ้าเราไปหาหมอนะ ไม่ทันแน่ๆเลย กว่ารถจะติดอะไรอีก กว่าจะถึงโรงพยาบาล ก็เลยแบบ มาฝนเองอะค่ะ มานั่งฝน ฝนอันแรกก็แบบ ไม่ต้องเยอะนักอะ เพื่อให้มันทุเลาลงก่อนไงคะ แล้วพอกินไป แก้วนึง ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วเราก็ มากินต่ออีก ฝนต่อกินอีก ก็หายค่ะ แบบหายโดยแบบเหมือนไม่เป็นอะไรเลยอะค่ะ มันน่าอัศจรรย์มากเลย ไม่น่าเชื่อค่ะ คนสมัยใหม่เราก็ไม่ให้เชื่อเนาะ แต่พออย่างนี้เราก็เชื่อเลยค่ะ แบบ มันหายจริงๆ แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอเลย ต้องขอบคุณน้ามากเลย เพราะว่าน้าเนี่ยไปหามาให้ น้าเป็นคนดูแล น้าดูแลหลานดีมากค่ะ น้าเขารักหลาน อันนี้ก็จะเป็นเปลือกไม้นะคะ ฝนจนครบค่ะ ไม่ถึง10นาทีจะได้ซ้ำนะคะ ถ้าดื่มเสร็จอะก็หายเลย นอกจากจะเป็นหนักๆก็จะต้องดื่มซ้ำสัก 2-3 แก้วอย่างเงี้ยค่ะ คือน่าอัศจรรย์มากเลยค่ะ ตัวเองยังไม่เชื่อเลย แล้วพอเราฝนเสร็จนะคะ เราก็ตากแดดให้แห้งตากลมก็ได้ค่ะ หรือวางไว้ให้แห้งสนิท แล้วก็เก็บใส่ถุง เอาไว้ทำงวดหน้าอีกเผื่อเราเป็นอะไร วางใจไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปทานอาหารนอกบ้านเหมือนกันค่ะ แบบอะไรที่ไม่รู้อะ อย่างปลาทะเลหรือปลาทะเลที่ไม่รู้แบบถ้าเป็นพวกปลากระพงปลาจาระเม็ดนี่หรือทานได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อปลามาน่ะจะมีปัญหาทุกครั้ง แต่บางทีถ้าอยากกิน ลูกชิ้นปลาค่ะ แบบก็จะกินแล้วก็ต้องระวังเอา ชอบลูกชิ้นปลา ก็ระวังเอาแบบนี้ค่ะ เป็นก็ มาฝนยากิน ธรรมชาติบำบัดค่ะ จะมีกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้ว ดื่มได้ จะมีกลิ่นหอมค่ะ คือตอนนี้เป็นไม่เยอะ เป็นไม่เยอะก็จะประมาณ จะมีเหมือนกับ เป็นสีดำๆมาบ้าง แต่ก็จะไม่เป็นแบบมืดมืดเหมือนตอนที่น้ามาให้ไง ก็ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ